สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่เหนือสุดในสยามอำเภอ Mae Sai จังหวัดเชียงรายค่ะ ด้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดระหว่างพรมแดนไทยและพม่าค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวชมทุกที่ทุกมุมมองของอำเภอ Mae Sai กันค่ะพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
และแถวนี้นะคะก็จะมีตลาดดอยวาวนะคะ กับตลาดสายลมจอยค่ะ หรือว่าคนแถวนี้นะคะจะเรียกว่า China Town of Mae Sai นะคะ ภายในตลาดนะคะก็จะเต็มนะคะ ไปด้วยสินค้านะคะ ทั้งจากไทย จีน แล้วก็เมียนมาค่ะ ไม่ว่าจะแว่นตรงแว่นตานาฬิกาเสื้อพงเสื้อผ้าเการงเการัดพวกชากาแฟนะคะ
Ba-dum-bum. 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 Easy as pie.
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กาดบนนะคะ ถ้ามาที่นี่แล้วเนี่ยร้านของหวานที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือร้านนี้นั่นเองค่ะ ร้านนี้นะคะจะเป็นของหวานรวมมิตรค่ะ ทุกอย่าง สิบห้า บาทค่ะ ก็จะมีหลากหลายอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลอดช่องขนมปังหรือว่าจะเป็นเฉาก๊วยค่ะ
Loving you is a party. It's sweet, sweet, sweet. How can it be? And you make my candy coated heart melt.
Um, I really like Mae Sai. I've been a teacher here at Anuban Mae Sai for about seven months now, and I think it's a really friendly little town, and um, I really enjoy it. I really like Mustia Cafe. I go there a lot. Um, I also have a Muay Thai studio that I do Muay Thai at every night, and I also really like Life Museum in the Mountain Cafe.
You make me tipsy and bubbly. If you're dessert, I want the last course first. Oh, how I love.
อร่อยมากเลยค่ะ
And I'm a thief addicted.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านข้าวซอยน้อยป้านวลค่ะ ข้าวซอยน้อยนะคะ เป็นอาหารพื้นเมืองที่คนที่นี่นิยมทานกันเป็นอย่างมากค่ะ
Candy coated heart melt. When you take my hand, then I am un.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดหิรัญญาวาสหรือวัดพระสารค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่นะคะ นั่นก็คือพระสารที่สร้างขึ้นจากไม้ไผ่ซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
ที่นี่มีความเชื่อว่าพระสิงสารเป็นพระแห่งความรัก หากหนุ่มสาวคู่ใดได้มาสักการะบูชาจะรักกันยาวนานตลอดไปเลยล่ะ
Get yourself together.
และตอนนี้นะคะเราก็วาร์ปมาอยู่กันที่วัดถ้ำปลาค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีไฮไลท์เป็นน้องปลา น้องลิง และน้องจระเข้ค่ะ และอย่าลืมพกไม้ด้วยนะคะ เพราะลิงเป็นสัตว์ที่อันตรายค่ะ มาลองกันอีกครั้งนะคะ อะไรอ่ะ ไม่ขยับอีกแล้ว
Get yourself together. Get yourself together.
แฮ่ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดถ้ำเสาหินพญานาคค่ะ เมื่อมาถึงที่นี่นะคะ เราก็จะสามารถให้อาหารปลาสำรวจถ้ำแล้วก็ไหว้พระค่ะ และที่นี่นะคะก็คือภายในถ้ำของถ้ำเสาหินพญานาคค่ะ
อุทยานแห่งชาติขุนน้ำนางนอน อุทยานแห่งนี้เป็นอุทยานที่มีชื่อเสียงมาก เนื่องจากเกิดเหตุการณ์ สิบสาม หมูป่าขึ้น มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าพัน ไร่ และแหล่งท่องเที่ยวในอุทยานส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ้ำ สระน้ำมรกต ทั้งหมดนี้จะอยู่ในส่วนของอุทยาน
ด้านหลังของเรานะคะ นั่นก็คือพระธาตุคู่หรือพระธาตุดอยตุง ซึ่งบริเวณข้างในเนี่ยผู้หญิงไม่สามารถเข้าไปได้แต่ข้างนอกสามารถเข้าได้ทุกคนค่ะ อย่าลืมมาที่นี่กันนะคะ ช้างมูบ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จุดเช็คอินยอดฮิตอีกที่หนึ่งของดอยผาหมีนั่นก็คือสวนคุณปู่ค่ะ
บรรยากาศเย็นสบายหลังฝนตก ท้องฟ้าดำสนิทแต่แสงสีเมือง Mae Sai ไม่เคยดับ ตอนนี้เราจะพาทุกคนไปลุยสตรีทฟู้ดยามค่ำคืนกันที่หน้าด่าน แหล่งรวมอาหาร ซึ่งสตรีทฟู้ดของ Mae Sai ก็จะเริ่มจากสนามยุววันจนถึงหน้าด่าน ระหว่างสองข้างทางที่เต็มไปด้วยร้านอาหารคาวและร้านอาหารหวาน